ขวดน้ำเก่านะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเรากินแล้วนะครับ อย่าเพิ่งโยนใส่ ถังขยะแบบนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รู้นะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ วิธีครับ วิธีแยก ถังขยะนะครับ เวลาเราใส่ของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ หรือว่าเศษอาหารนะครับ ลงไปในถังขยะนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะปนกันหมดนะครับ เวลาเราใส่ลงไปนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำการแยกครับ แยกยังไงครับ แยกด้วยวิธีไหนนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ในวิธีการแยกถังขยะนะครับ ถังขยะเดียวกันเนี่ยครับ ก็สามารถ แยกออกเป็นสอง สองส่วนได้นะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมการแยกถังขยะ ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำการแยกถังขยะนะครับ ปกติแล้วถังขยะเราจะใส่เป็นถังเดียวนะครับ ก็จะโยนโยนใส่กันหมดนะครับ ถังขยะนะครับ แต่วันนี้เราจะทำการแยกครับ แยกยังไงครับ แยกด้วยวิธีไหนครับ เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการแยกถังขยะด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ขวดน้ำครับ แล้วก็ฝาแบบนี้ครับ เราจะทำการตัดขวดน้ำก่อนนะครับ ขวดน้ำนี่ สติ๊กเกอร์เราไม่เอาเราก็ตัดออกเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราตัดตรงนี้ครับ เวลาตัดนะครับ เราไม่ต้องตัดขาดนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เหลือแค่นี้ก็พอครับ เสร็จแล้วฝาครับ เราทำการตัดครับ ฝานี้เราจะ ผ่าอย่างนี้ครับ ให้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราตัดครับ ตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราการทำการหักครับ หักแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เราตัด ตรงส่วนนี้ทิ้งนะครับ มันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ อีกฝาหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดครับ ครับ จะตัดอย่างนี้ครับ ตัดทำไมครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าตัดทำไมครับ อันนี้เราจะไปสวมกับถุงพลาสติกนะครับ เสร็จแล้วให้เราติดกาวครับ จะใช้กาวร้อนหรือว่าปืนกาวก็ได้ครับในการยิงครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราทำอย่างนี้ครับปืนกาวนะครับ เรายิงนะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้นำมาติดตรงนี้ครับ ติดอย่างนี้ครับ ทั้งสองข้างนะครับ ยิงเหมือนกันทั้งสองข้างเลยครับ นี่ครับ กดไว้แน่นๆนิดนึงครับ ให้กาวมันอยู่ตัวนะครับ เสร็จแล้วครับ แน่นแน่นอนครับ ส่วนขวดตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตรงนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เรายิงครับ ยิงเลยครับ ยิงปืนกาวเนี่ยครับ ลงไปครับ เสร็จแล้วให้เราติดครับ มาติดตรงนี้ครับ ติดตรงช่วงไหนก็ได้ครับ ให้เรากาวครับ กดให้แน่นครับ นี่กาวเราอยู่ตัวครับ ส่วนตัวนี้เราพับเก็บครับ เวลากดเก็บนะครับ นี่ครับ ถุงขยะครับ ส่วนมากแล้วมันจะมาเป็นแบบนี้ครับ ให้เราพับครับคุณผู้ชมครับ พับแบบนี้นะครับ พับเข้าหากันแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ ม้วนมาครับ ม้วนมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราพอก่อนครับ เห็นไหมครับ อีกถุงหนึ่งครับ ทำแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ พับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราพับ ทับตรงนี้ครับ อันนี้มาทับข้างบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ม้วนครับ เสร็จแล้วเราใส่ในขวดครับ ใส่ลงไปนะครับ ตัวนี้ เราสอดเข้านี่ครับ สอดขึ้นมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราจะใช้ถุงนะครับ ให้เราดึงขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ย ถุงเราก็จะแยกออกมาครับ แล้วเราก็ทำการใส่ครับ ส่วนตัวนี้ครับด้านข้างนี้ให้เราเจาะนะครับ เจาะแบบนี้ครับ เวลาเราสวมนะครับเราจะสวมเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ด้านในครับ อีกถุงหนึ่งถ้าเราจะใช้เราก็ดึงออกมาครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะทำแขวนให้เราเจาะตรงนี้ก่อนนะครับ เราเจาะตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ข้างหนึ่งเหมือนกันครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับขวดน้ำครับ เราแยกครับ ส่วนผักพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราโยนใส่อีกข้างนะครับนี่ครับ หรือว่าถุงพลาสติกแบบนี้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ การแยกขยะนะครับ ถังขยะถังเดียวครับสามารถแยก เป็นสองส่วนได้นะครับแบบง่ายๆครับ แบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งใส่ขวดน้ำครับ อีกข้างหนึ่งก็ใส่พวกเศษผักเศษอาหารนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับวิธีง่ายๆครับ การแยกขยะ ให้ถูกวิธีครับ ทำแบบนี้ครับประหยัดพื้นที่กว่าการเยอะครับในครัวเรือนของเราครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการแยกถังขยะในวันนี้ครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ